มิติลับเผ่าแมวดราฟทีมแบบไหนให้รอดจนจบ เราจะใช้เหรียญทดสอบ 1 เหรียญต่อการลงมิติลับเผ่าแมว 1 รอบ ซึ่งเหรียญจะรีทุก 7 วันสามารถกดใช้แต่ยังไม่ลงได้ หรือถ้าลงไม่ผ่านก็มาเลือกท้าทายต่อได้ ดันจะไม่หายไปและไม่นับรอบใหม่ แต่ถ้ากดยอมแพ้จะนับรอบใหม่และเสียเหรียญทันที ซึ่งดันจะมีทั้งหมด 3 ระดับเราจะได้ชาร์จพลังงาน 11.2% 17.0% และ 33.4% ตามลำดับ แนะนำให้ลงความยากระดับ 3 ที่เป็นสีทองจะได้เก็บชาร์จครบ 100%ได้ไวๆ ไปเปิดห้องบอส mirror เอารางวัลกล่องทอง ซึ่งห้องบอสจะ mirror ทีมที่เก่งที่สุดของเรามาให้สู้ จุดนี้นั่นเองที่การ draft ทีมนั้นมีผลมาก การ draft ทีมควรมี damage หลักแค่ตัวเดียวที่เหลือเป็นตัว sup หรือ buff และแทรกตัวกีกี้ที่เป็นพวกตัว SR SSR มาเสริมทีม ควรทำไว้ที่เวล 60 บ้างเพื่อให้ CP ทีมสูงกว่าบอส หรือดันเฉลี่ยไว้ที่เวล 45 balance ให้ CP ของทีมไม่สูงเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวโดนบอส mirror ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวอย่างของการ draft ทีมที่แข็งเกินไปทำให้ด่านบอส mirror เราสู้ได้ยากขึ้น ข้อควรระวังคือไม่ควรใช้ตัวละครประเภทสร้างโล่หนาๆ หรือมียั่วยุคู่ damage หมู่ ไม่งั้นเราจะฆ่าตัว damage ทีมบอส mirror ได้ยาก และจะเป็นเราเองที่ต้องตายก่อน อย่างอันนี้แพรหลุด draft ใช้มินามิคู่โดโรธีไปซึ่งนรกมาก แพรต้องเอาฉี่มาแก้ทางกันเลยทีเดียว ซึ่งทุกๆ ครั้งที่ชาร์จพลังงานครบ 100%บอส mirror จะเปิด ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 ห้อง ดังนั้นควรเก็บทีมแข็งไว้ตีบอส mirror ตัวท้าย ไม่ควรลงทีมแข็งไปตั้งแต่แรกๆ ไม่งั้นจะหาตัวมาล้มกลับยาก ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย